สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ช่อง Roung264 channel ก็จะมาคุยกันในเรื่องของเสือกินคนที่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งเสือกินคนที่เขาใหญ่นี้มันเป็นเรื่องราวที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริง เรื่องนี้เป็นข่าวที่ลงในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อปีพุทธศักราช 2541 เดือนมกราคม แบ่งปันข้อมูลโดยคุณอาร์ตนะคะ ไอ้มวลกับไอ้ชัยถูกไอ้ลายบุกเข้ามาตะปบถึงชานบ้าน หามส่งโรงพยาบาลไปเมื่อบ่ายนี้นะลุง ผู้พิทักษ์ป่าในละแวกเรือนแถวดงติ้วติดลำตะคอง ไม่ยอมหลับนอน รอบอกข่าวตระหนกนี้ให้กับลุงเชิด ชายร่างสันทัด ผมสีดอกเลาดวงตาเย็นชา เมื่อฟังเรื่องเล่าอันน่าตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อตอน 4:30 ตรงเรือนแถวที่ถัดห้องของแกออกไปแค่2ห้อง คำมวลทองแต้มลูกจ้างสายตรวจป่าไม้เพิ่งออกเวรเห็นแดดพอมีเลยมานั่งซักผ้าอยู่ตรง ชานหลังเรือนแถวที่ยกพื้นสูงประมาณเมตรเศษในช่วงที่กำลังเพลินๆอยู่นั่นเองเสียงสวบสาบดังมาจากราวป่า เงยหน้าขึ้นมามองอีกทีเสือลายพาดกลอนหัวใหญ่เท่ากระแป๋งใส่น้ำซักผ้ากระป๋องก็ได้นะคะกระป๋องหรือกระแป๋งหรือกระมัง ยืนแยกเขี้ยวอยู่ที่พื้นห่างออกไปไม่ถึง5 เมตร ยังไม่ทันจะขยับตัวมันก็กระโจนเข้าใส่รวดเดียวถึงตัวเขี้ยวเหลืองหมายงับที่ก้านคอแต่ด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอดคำมวลใช้มือขวาปิดป้องแขนขวาตั้งแต่ศอกขึ้นไปอยู่ในปากเสือกระดูกแตกเลือดทะลักปากร้องขอความช่วยเหลือในขณะเดียวกันก็สู้ยิบตาเสียงโครมครามจนเรือนแถวทั้งแถบไหวเยือกไอ้ลายสะบัดหัวพลางถูลู่ถูกังหมายจะลากเหยื่อออกไปพิทักษ์ป่าเคราะห์ร้ายก็ขัดขืนเขาสู้กับเสือทั้งที่แขนข้างหนึ่งอยู่ในปากมันล้มกลิ้งเข้าไปในบ้านข้าวของกระจายมารู้ตัวอีกครั้งทั้งคนทั้งเสือทะลุตัวบ้านกระเด็นมาตกอยู่ที่ลานด้านหน้าเรือนแถวเสียแล้ว อภิชัย เบียดกลางสายตรวจป่าไม้อีกคนอยู่ในเรือนแถวติดๆกันได้ยินเสียงแหกปากร้องขอความช่วยเหลือโผล่ออกมาดูเห็นไอ้ลายงับแขนเพื่อนกลิ้งอยู่หน้าบ้านยังไม่ทันจะตั้งสติไอ้ลายก็เปลี่ยนใจหันมาเล่นงานเขามันตะปบเข้าที่สะโพกจนล้มกลิ้งเลือดทะลักตัวเองกลิ้งตกลงไปในลำตะคองส่วนที่ทั้งคู่จะตกเป็นเหยื่อของไอ้ลายใครคนหนึ่งก็คว้าปืนยิงเร็วมาได้จะยิงใส่เสือก็ไม่กล้าเพราะเห็นชุลมุนกันอยู่เลยยิงขึ้นฟ้าเปรี้ยง ไอ้ลายตื่นทั้งคนตื่นทั้งเสียงปืนเลยเพ่นแผ่วลงลำตะคองเตลิดเข้าป่าไปแถววังจำปี ใครเลยจะคาดคิดว่าเขาใหญ่เมื่อวันวานห่างจากร้านอาหารและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแค่ข้ามถนนธนรัตน์เพียง200 เมตรเสือใหญ่ตัวนี้บุกถึงบ้านเล่นงานคนแต่ถ้าใครรู้ความจริงอาจไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องแปลกเพราะแต่ไหนแต่ไรมาย่านนี้คือถิ่นอาศัยที่ดีที่สุดของเสือโคร่งบนเขาใหญ่เหตุการณ์เสือกินคนแห่งเขาใหญ่ที่ซากของมันถูกเก็บรักษาไว้ในห้องนิทรรศการเจ้าเสือแก่ตัวนั้นก็ขย่ำเด็กและพิทักษ์ป่าไป2 รายบริเวณใกล้เคียงกับเจ้าตัวใหม่บุกบ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั่นเองเหตุการณ์เสือตัวแรกกินคนที่เขาใหญ่ที่ถูกสตาฟไว้ในห้องนิทรรศการนั้นก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2520 เวลา 20 นาฬิกาเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่ตัวนี้หลบอยู่ใต้ถุนบ้านพักของเจ้าหน้าที่เขาใหญ่เด็กหญิงศรีนวลซึ่งเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ขณะที่เด็กหญิงศรีนวลลงมาจากบันไดบ้านเพื่อไปเก็บ ดินสอที่ตกลงไปใต้ถุนบ้านเนื่องจากเวลานั้นเป็นเวลากลางคืนเสือแก่ตัวนี้ไม่สามารถจับสัตว์ป่ากินเป็นอาหารได้จึงได้เปลี่ยนมาทำร้ายคนแทนเจ้าเสือแก่พุ่งเข้ากัดเด็กหญิงศรีนวลจนบาดเจ็บแต่ไม่ทันได้คาบไปสุดท้ายเด็กน้อยไม่สามารถทนพิษบาดแผลไหวจึงเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นที่โรงพยาบาลจังหวัดสระบุรีตามธรรมชาติของเสือเมื่อได้ฆ่าคนแล้วมันจะต้องกลับมากินเหยื่อเดิมอีกจึงได้มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อจัดการกับเสือตัวนี้และในคืนวันเดียวกันนั้นประมาณ ตีสอง นายสมพงษ์อุทัยสมสายตรวจอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อจัดการกับเสือตัวดังกล่าวในขณะที่นั่งกอดปืนอยู่ริมหน้าต่างซึ่งสูงจากพื้นประมาณ2 เมตรได้ยินเสียงสัญญาณผิวปากจากนายอุทัยภูลเพ็งยืนศีรษะออกดูจึงถูกเสือตะปบเป็นแผลเวอะหวะเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำนายสมพงษ์ไปส่งที่โรงพยาบาลปากช่องแต่เสียชีวิตระหว่างทางลุงเชิดเหล็กศักดิ์ได้ปลิดชีพเจ้าเสือ กินคนตัวแรกที่ออกอาละวาดในอีก2 คืนถัดมาเพื่อไม่ให้ทำร้ายใครได้อีกหลังจากที่ได้ยินข่าวร้ายของเสือตัวที่2ที่อาละวาดห่างจากเหตุการณ์เสือตัวแรกถึง 20 ปีจากอารมณ์แจ่มใสที่ใกล้จะมีลูกสะใภ้กลายมาเป็นอารมณ์ตึงเครียดเช่นเดียวกับเพื่อนพิทักษ์ป่ารายอื่นๆในย่านนั้นไม่มีใครคาดเดาได้ว่าเสือใหญ่จะหวนกลับมาอีกเมื่อไหร่และใครจะตกเป็นเหยื่อของมันเช่นเดียวกับปัญหาที่หลายคนไม่รู้คำตอบว่าอะไรเป็นเหตุให้ไอ้ลายตัวนี้กล้าหาญชาญชัยถึงขนาดบุกล่าคนบนชานบ้าน ห้องแถวสองห้องติดๆกันนี้ก็ถูกปิดตายเพราะเจ้าของถูกหามเข้าโรงพยาบาลด้วยฤทธิ์เกี้ยวเสือลุงเชิดมองไปที่ลูกซอง5 นัดกระบอกเก่าคู่มือขณะที่สายตรวจหนุ่มถือ อีกรายหนึ่งครอบครองปืนไรเฟิลอัตโนมัติ HK พร้อมแมกกาซีน15 นัดมาเรียบๆเคียงๆเสนอจะมอบปืนให้เพื่อให้ลุงเชิดไปสู้กับเสือโดยบอกว่ามีปืนไว้ก็ไม่กล้ายิงไม่กล้ายิงก็เอามาไว้ที่กูนี่เสียงแกพูดเรียบๆจนไม่คิดว่าอีก2 ชั่วโมงแกจะได้ใช้มัน ในประเทศที่กำลังก้มหน้าก้มตาแสวงหากำไรมอมเมาผู้คนไปท่องเที่ยวผูกโยงไปเรื่องการอนุรักษ์ไม่มีผู้เชี่ยวชาญสักคนที่เข้ามาดำเนินการวิธีจัดการปัญหาที่ใช้ก็คือมาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันเสือมายิงเสือเสือมาทำร้ายคนฆ่าเสือ เรือนแถวของเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ปลูกติดติดกันริม ตักคลองเป็นไม้โยเยประตูสังกะสียกพื้นสูง1 เมตรด้านหน้ากั้นเป็นนอกชานมีไม้ระแนงตีกั้นไว้โปร่งๆเป็นส่วนครัวและซักล้าง ด้านในเป็นที่ว่างๆกางมุ้งกันเครงประตูบ้านเป็นสังกะสีผุๆเอาตีนถีบทีเดียวก็มีสิทธิ์พังลงทั้งแถบแต่เขาเหล่านี้ก็อยู่กันมาเป็นสิบสิบปียังไม่มีปัญหาเพราะไม่ต้องกลัวพวกขโมยกระโจนที่ไหนพวกกันทั้งนั้นแถบเรือนบ้านห้องที่4เป็นลูกของลุงเชิดอยู่เกือบตรงกลางเพราะเป็นที่ปลูกติดติดกันมี8ห้องด้านหลังแกต่อเติมออกมาเป็นอีกหลังไว้ให้เจ้าสมกิจลูกชายที่เป็นลูกจ้างป่าไม้ในให้นอนอยู่คนเดียวน้ำค้างแรงจัดทุกคนดับไฟนอนกันหมดแล้วลุงเชิดพิงปืนไว้กับฝาไม่ได้คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายเข้ามุ้งหลับไปพร้อมกับเมีย ครืดครืดครืดเสียงเหมือนคนตัวใหญ่มาทำพิเรนเอาสีข้างถูกับสังกะสีสลับกับเสียงย่ำไปมารอบๆบ้านดังในความมืด ตรงด้านหลังห้องแถวหลังที่สองที่เจ้าของห้องเพิ่งถูกงับหามเข้าโรงพยาบาลไป สมใจก็ตกใจตื่นขึ้นมาเพราะเสียงย่ำพื้นดังขึ้นทุกทีโดยเฉพาะตอนที่มันย่ำลงไปบนแผ่นสังกะสีและกองข้าวของที่วางทิ้งละเกะละกะที่พื้นสงสัยเป็นเม่นสมกิจบอกตัวเองแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเม่นอะไรมันจะย่ำหนักขนาดนั้นปกติเม่นแถวนี้จะมากินเศษอาหารใต้ถุนเรือนทุกคืนแต่ก็ไม่มาดึกอย่างนี้เสียงก็ไม่ดังเหมือนคนตัวใหญ่ๆตั้งใจเดินย่ำดังๆมืดก็มืดแต่ด้วยความสงสัยจึงฉายไฟฉายสี่ท่อนแง้มบานหน้าต่าง ไปเยอะแบบที่ใช้ไม้ค้ำชะโงกหน้าส่องไฟลงไปดูเจ้าตัวที่อยู่บนพื้นทำเอาเด็กหนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวตัวเย็นเชียบเจ้าของร่างสีเหลืองลายพร้อยตาวาวโลดจ้องเขม็งสวนขึ้นมาเฉพาะหัวของมันใหญ่เท่าไหใบย่อมๆมันอยู่ข้างล่างห่างออกไปไม่ถึง4 เมตรนี่เองถ้ามันกระโจนขึ้นมาก็ถึงตัวพอดีพอตั้งสติได้ก็รีบปิดหน้าต่างแล้วแหกปากร้องเรียกพ่อ ไม่ใช่เม่นเว้ยเสือมาช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยเสียงโครมครามดังรั่นอยู่ในความมืดมิดในทันทีที่ลุงเชิดกับเมียจะทะลึ่งพรวดตื่นขึ้นมาเพราะเสียงร้องของเจ้าสมกิจไอ้ลายมันก็เสียเขี้ยวเบนหัวจากหลังที่สองกระโดดขึ้นชนฝาบ้านสมกิจชายอุ้งตีนตะกุยจนบ้านไหวเยือกเท่านั้นยังไม่พอมันกระโดดตามขึ้นมาจนถึงชานบ้านที่ส่วนหนึ่งตีด้วยไม้ระแนงอุ้งตีนใหญ่กว่าชามตราไก่หวดที่เดียวไม้ระแนงบางมันก็หักสะบั้นทางน้ำอลูมิเนียมที่ตั้งอยู่บนชานบ้านเสือร้ายก็กระม่ำซะจนยับเยินประตูสังกะสีใส่กลอนถูกเขย่าโครมครามเพราะไอ้ลายใช้อุ้งตีนตะกุยเสียงดังก้องไปทั้งป่าลุงเชิดตื่นแล้วก่อนที่เสือดุจะพังประตูบุกเข้าไปเล่นงานลูกชายแกคว้าไฟฉายค่อยๆแง้ประตูเพื่อสังเกตการแสงไฟฉายและเสียงกุกกักที่รอดออกมาจากประตูบ้านอีกหลัง ทำให้เสือใหญ่หันหลังกลับพุ่งเข้าใส่ประตูบ้านลุงเชิดแทนมันพุ่งชนชายอุ้งตีนตะกุยอย่างโกรธเกรี้ยวในความมืดมิดลุงเชิดกับเมียสองคนช่วยกันดันประตูยื้อกับเสือใหญ่ไม่ให้มันผลักเข้ามาสำเร็จขณะเดียวกันก็ต้องระวังด้านล่างตรงช่องประตูที่สูงเหนือพื้นขึ้นมาสักคืบเศษไอ้ลายวาดกรงเล็บเข้ามาสองผัวเมียดันประตูใส่กลอนสำเร็จก่อนที่เจ้าเสือร้ายจะพังเข้ามาสังกะสีผุร่วงกราวตอนที่มันกระแทกประตู เอามันไม่อยู่หรอกกลัว จนไม่รู้จะกลัวยังไงคิดว่าไม่รอดเสียแล้วลุงเชิดสารภาพในตอนหลังเพื่อนบ้านอีกร่วม10 คนก็ช่วยอะไรไม่ได้มันมืดมิดไปหมดไม่มีใครกล้าออกมาเพราะรู้ว่าเจ้าเสือใหญ่ยังอยู่คลำไปคลำมาเจอลูกซอง5 นัดเอาละวะกระชากลูกเลื่อนพอลั่นไกกลับลั่นไม่ออกตายแน่กูพอดีเจอ HK พิงฝาอยู่อีกกระบอกฉวย HK ขึ้นมาขยับเตรียมยิงมือไม้สั่นบอกมีไอ้มาซุกอยู่ข้างหลังกูนี่ยิงมันไม่ตายข้าก็ต้องตายก่อนเจ้าเสือหิวหายใจฟูดฟาดอยู่นอกประตูบ้านมันพังเข้ามาไม่ได้แต่เพราะความตกใจไม่มีใครฉุกคิดว่าเสือร้ายตัวนี้ไม่ได้ขู่คำรามเลยขณะที่บุกเข้ามาถึงถิ่นมนุษย์ ลุงเชิดกระชากลูกเลื่อนไรเฟิลอัตโนมัติอารมณ์ตกใจกระชากไม่ไปทีแรกทีสองมันก็ไม่ไป เอาไงดีละกูเอาวะทีที่สามกระชากสุดชีวิตมันดังเครกแกเล่าพลางทำมือไม้ประกอบสีหน้าไม่หายตื่นเต้นปากลำกล้องกดต่ำอาศัยแสงไฟฉายลอดใต้ประตูตะแกรงปืนเตรียมยิงปากก็ยังห่วงลูกชายที่เงียบไปกิจเว้ยอยู่ไหนปีนขึ้นที่สูงไปก่อนกูจะยิงแล้วแกตะโกนเตือนอยู่บนหลังคาแล้วพ่อเอาเลยเอาเลยสมกิจไวยทายาทปีนขึ้นไปตามขื่อขึ้นไปอยู่บนหลังคา ถ้าพ่อไม่มีปืนล่อเสือมีหวังต้องแกล่วอยู่บนนั้นตลอดทั้งคืนแน่ๆเสียงดังสนั่นของกระสุนที่ระเบิดจากลำกล้องปืนที่ตั้งไว้ในระบบฟูลออโต้ดังกังวานในความเงียบปัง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 กระสุนทะลุประตูสังกะสีออกไปยังความมืดมิดเบื้องนอกแกไม่รู้ว่าชุดใหญ่ที่แกยิงออกไปนั้นกี่นัดหลังยิงแล้วทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวไม่มีเสียงโฮกไม่มีเสียงร้องแสดงความเจ็บปวดไม่มีเสียงร่างยักษ์กระโจนลงเรือนแกค่อยๆปีนขึ้นไปเหนือช่องประตูใช้ไฟฉายส่องดู ก็เห็นไอ้ลายนอนแน่นิ่งขวางประตูบ้านเลือดนองพื้นจึงตะโกนเรียกลูกชายให้ลงมาเอาไฟส่องดูเป็นรอยกระสุนเข้าเต็มหัวนัดหนึ่งเข้าที่เบ้าตาพอดีน้ำเสียงราบเรียบไม่บ่งบอกถึงความสะใจหรือเวทนากระสุนหัวแหลมขนาดเล็กดับความคลั่งแค้นของไอ้ลายด้วยอำนาจทะลุทะลวงจากการยิงในระยะกระชั้นชิดในจังหวะที่มันกำลังตะกุยประตูบ้านพอดีนับปลอกกระสุนได้8นัดเข้าหมดทุกนัดแทบไม่มีใครได้หลับได้นอนกันทั้งหลังจากนั้นกระทั่งรุ่งสางจึงได้ช่วยกันหามร่างไร้วิญญาณของเพชรฆาตแห่งเขาใหญ่ไปชำแหละกันตรงใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวลุงเชิดเล่าให้ฟังทีหลังว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเสือตัวนี้จึงไม่หนีมันกัดไม้ระแนงกัดขันน้ำบูบี้ด้วยความคลั่งแค้นผิดวิสัยเสือที่แกรู้จักชายผู้มีประสบการณ์เสือมากกว่าใครในเขาใหญ่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเวรที่หอดูสัตว์หนองผักชีตอนโพล้เพล้ขับมาได้กลางทางถูกเสือโคร่งกระโจนใส่งัดล้อจนรถล้มกลิ้งจากนั้นทั้งเสือทั้งคนก็เผ่นไปคนละทางแต่ไม่มีครั้งไหนอกสั่นขวัญแขวนเท่ากับครั้งนี้ผมนึกดูแล้วถ้าไม่ยิงมันตบประตูทีเดียวไม่เหลือแน่บอกตรงๆเลยว่ากลัวมากกลัวตายห่วงลูกชายด้วยก็ต้องยิงไม่ยิงมันก็กัดถึงตอนนั้นนายจะลงโทษหรือยังไงก็ไม่รู้แล้วผิดถูกว่ากันทีหลัง ตอนสายของหลังคืนเปื้อนเลือดล้วนจันนวลพิทักษ์ป่าอาวุโสแห่งเขาใหญ่เป็นผู้ลงมือชำแหละซากเสือเพราะว่ามันเป็นเสือตัวเมียยังไม่แก่เขี้ยวยังคมไม่กร่อนขนยังแดงไม่ ซีดจางแต่สิ่งที่พิทักษ์ป่าอายุงานนานที่สุดบนเขาใหญ่พบก็คือกระสุนปืนแก๊ปฝังอยู่ที่ขาหน้าขวา2 เม็ดเป็นเหตุทำให้มันหงุดหงิดและคลั่งแค้นคนแต่ที่แย่ไปกว่านั้นเมื่อผ่าดูข้างในพบว่าตับเป็นเหมือนตับคนที่เป็นตับแข็งเหมือนฝีเน่า ข้อสงสัยที่ว่าทำไมเสือใหญ่จึงบุกเข้ามาทำร้ายคนจึงหมดไป เจ้าหน้าที่เขาใหญ่มีเป็นร้อยแต่นางเสือใหญ่ตัวนี้กลับเลือกที่จะมาตายด้วยน้ำมือของเชิดเหล็กศักดิ์มือเพชฌฆาตผู้เคยสังหารเสือกินคนแห่งเขาใหญ่เมื่อ 20 ปีก่อน หลายคนพากันประหลาดใจ มันเป็นเรื่องของเวรกรรมตั้งแต่ชาติก่อน ดวงมันสมพงษ์กัน เลยต้องตามจองล้างจองผลาญกันมาจนถึงชาตินี้ คิดดูคนตั้งมากมาย แต่แค่คืนเดียวบุกมาเล่นงานบ้านนายเชิด แล้วก็ตายด้วยน้ำมือของเขา บางทีเป็นเพราะเพชฌฆาตเท่านั้นที่จะมีศักดิ์ศรีเพียงพอที่จะปลิดชีวิตเพชฌฆาตด้วยกัน ปัจจุบันลุงเชิดเหล็กศักดิ์เกษียณแล้วจากงานพิทักษ์ป่า แต่ก็ยังอาศัยอยู่ที่เขาใหญ่ รับจ้างพานักท่องเที่ยวเดินป่า บางครั้งก็พาไปดูเสือ แกมาเกรยอยู่แถวบริเวณย่านร้านอาหารปรับปรุงใหม่ใกล้ลำตะคอง จุดที่เคยมีเสือใหญ่ที่ถูกแกฆ่าตายไป2ตัว และหลังจากเหตุการณ์คราวนั้นแกไม่ได้ถูกสอบสวน ปัจจุบันเรือนแถวโรงงิ้วถูกปรับปรุงเป็นร้านอาหาร และที่พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างหรูหรา ซึ่งเชื่อแน่นอนว่าจะไม่มีเสือดุร้ายที่ไหน กล้าเฉียดกลายลงมาระแวกนี้อย่างสิ้นเชิง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเสือกินคนที่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ